ถ้ากูบอกมึงว่า ChatGPT นะสิ่งที่เปลี่ยนโลก เอ ไอ ทุกอย่าง แม่งเป็นแค่เลขที่มอต้นก็เข้าใจ มึงจะเชื่อกูไหมนะอ่ะวันนี้กูจะบอกพวกมึงว่า ChatGPT คืออะไรแบบ Technical ในระดับพื้นฐานมอต้นก็เข้าใจนะจ๊ะ โอเคมา ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Mister Poop Channel นะครับ ผมภูผา ผมจบจาก University of Cambridge สาขา เอ ไอ Engineering นะครับกูเป็นคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษ พัฒนาตัวเองจนกระทั่งกูสอบ IELTS ได้ แปด ไม่ใช่พวกกูเก่งกินด้วยวิชามาต่างๆที่กูสมาร์ทหมดในการสอบ สิบสี่ ครั้ง ถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียน IELTS กับกูนะ add ไลน์มาเลย เก้าร้อยเก้าสิบ ต่อ skill เท่านั้นนะจ๊ะ LINE ID แอท ภูผาติวเตอร์ ตอนนี้มีเลขปอปลายแล้วด้วยนะ สองร้อยเก้าสิบ ต่อบทเท่านั้น ทักมา โอเค ก่อนอื่นเลยนะ ChatGPT คืออะไร ก่อนที่จะไปถึง ChatGPT เรามาเข้าใจหลักการง่ายๆของเลขมอต้นกันก่อนนะยกตัวอย่างเช่น กูอยากจะทาย อันนี้คือ Machine Learning นะ กูอยากจะทายราคาบ้าน กูอยากจะทายราคาบ้านนะ อะไรที่ทำให้กูรู้ว่าราคาบ้านคือเท่าไหร่นะ มันก็มี factor หลาย factor ถูกไหม location ตารางเมตรพื้นที่เยอะแยะมากมาย แต่กูจะเอาแค่อย่างเดียวก่อนตอนนี้นะ กูจะดูแค่ตารางเมตรก่อน อ่า input ของเราคือตารางเมตร ว่ามันใหญ่แค่ไหน โอเคเนาะ นี่คือ input อ่ะ นี่คือ input อ่ะ นี่คือ input ที่หนึ่งโอเคเนาะ อ่า ให้ input เป็น x หนึ่งอ่ะ input นี่คือจำนวนตารางเมตร เช่น เอ่อห้าร้อยตารางเมตร โอเคไหมห้าร้อยตารางเมตร เข้าไปใน system เข้าไปในสมองกล สมองกลทำหน้าที่อะไร สมองกลคืออะไรเอ่ยนะ ไม่ต้องพูดถึง เอ ไอ นะ ตอนนี้เป็นแค่เลขธรรมดา พวกมึงทุกคนก็น่าจะเข้าใจนะ เข้าไปถึงปุ๊บ มันก็จะประมวลผลออกมา แล้วก็ออกมาเป็น y หนึ่ง ซึ่งก็คือเป็นราคาบ้าน นี่คือคำตอบนะยกตัวอย่างเช่น สามสิบ ล้าน ไอ้เหี้ยสามสิบ ล้าน สูตรแม่งเยอะไป โทษที เขียนเป็น สามล้านนี้เลย ห้าร้อย ตารางเมตร สามสิบ ล้าน <laughs> โคตรจะคุ้ม กูยกตัวอย่างนะ อ้าว แล้วมันคิดยังไงนะไอ้ก้อนเนี้ยมันเรียกว่า node นะมันจะคิดยังไง มันจะรู้ได้ไงว่า ห้าร้อย เมตร ห้าร้อย ตารางเมตรคือ สามสิบ ล้าน รู้ได้ไง อ่ะ หลักการง่ายๆ มึงเคยเรียนสมการเส้นตรงไหมชึบ x y นี่คือสมการเส้นตรง equation นี้คืออะไร y เท่ากับ mx plus c ถูกไหม m คืออะไร คือความชัน c คืออะไร จุดตัด ถูกไหมจุดตัดแกน y คือ c อ่ะ ถ้าที่มันทำคืออะไร นะ ฟังก์ชันนี้ที่มันทำคืออะไร คือมันเอามา match ห้าร้อย ตารางเมตรถูกไหม ตอนที่ x เป็น ห้าร้อย ราคาเป็นเท่าไหร่ล่ะ สามสิบ ล้าน อ่ะ ฟังก์ชันนี้มันก็แค่ y เท่ากับ mx plus c เอา x มาใส่ในสมการเส้นตรง แล้วออกมาเป็น y ซึ่งก็คือราคา แค่นั้นเอง โอเคไหมนี่คือ machine learning หลักการ machine learning ง่ายๆ แค่นี้ โอเคไหมอ่ะ แล้วหลายคนบอกเอ้ยแล้วความชันคือเท่าไหร่ แล้วจุดตัดแกน y c คือเท่าไหร่ ความชันกับจุดตัดแกน y เนี่ยคือสิ่งที่เราต้อง train มึงเคยได้ยินคำว่า train เอ ไอ ไหม train คือเราต้องรู้ว่า node อันเนี้ยมันชันเท่าไหร่ m เท่าไหร่ มันมี bias เท่าไหร่ โอเคเนาะสี่ภาษา machine learning หรือภาษา เอ ไอ ความชันเขาจะเรียกว่า weight หรือ W โอเคเนาะนี่แบบเทคนิคเลยนะ ส่วนจุดตัดแกน y เขาจะเรียกว่า b หรือว่า bias นะ แค่นั้นเอง m ก็จะเปลี่ยนเป็น w จุดตัดแกน y c ก็จะเปลี่ยนเป็น bias ก็คือ b จบ โอเค หลายคนบอกว่าเอ้ยพี่นี่มันสมการเส้นตรงเด็กๆเลย ผมเรียนตั้งแต่ม สอง แล้ว ถูกต้องมันเป็นแค่นั้นเลย ห้าร้อย ตารางเมตร สามสิบ ล้าน ถูกไหมแล้วมึงก็จะรู้ว่าอ่ะถ้าเกิดกูบอก หกร้อย เป็นเท่าไหร่ อาจจะ สี่สิบ กูไม่รู้อาจจะบอก หนึ่งร้อย อาจจะเท่าไหร่ อาจจะ สิบ ล้าน อ่ะโอเคไหมแล้วถ้ามึงอยากจะ train มึงอยากจะรู้ว่า weight คือเท่าไหร่ หรือว่าความชันนี้คือเท่าไหร่ ตอนแรกเราไม่รู้ ถูกไหมเราไม่รู้ มึงก็ต้องใส่ Data เข้าไป มึงก็ต้องใส่ว่า อ่ะ สี่สิบ ล้านเนี่ย หกร้อย ตารางเมตรนะ สามสิบ ล้านเนี่ย ห้าร้อย ตารางเมตรนะ แล้วก็ plot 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 เป็นกราฟ แล้วก็ตีเส้น เส้น line of best fit มึงรู้จักไหมเส้นมึงจุดจุดจุดไว้นะ Data เยอะๆ แล้วมึงก็ขีดเส้นฟึบอ่ะ คราวนี้มึงก็รู้แล้วว่าความชันคือเท่าไหร่ มึงรู้ความชันคือเท่าไหร่ปุ๊บ มึงก็ predict อะไรก็ได้แล้วนะ นี่คือ machine learning แบบง่ายๆ คราวนี้ยังไม่ถึง เอ ไอ นะ ยังไม่ถึง ChatGPT หลายคนอาจจะถามว่า พี่ครับ แต่ราคาบ้านเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับตารางเมตรอย่างเดียว มันเกี่ยวกับ location มันเกี่ยวกับเอ่อชั้นนะ มีกี่ชั้นบ้าน สาม ชั้นอาจจะแพงกว่าบ้าน สอง ชั้น ถูกต้อง เพราะนั้นคืออะไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันเพิ่ม Input เข้ามา ถูกไหมอันแรก Input อันแรกคือตารางเมตรนะ Input อันที่ สอง ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็นจำนวนชั้น มี สาม ชั้นแพงกว่า สอง ชั้นอยู่แล้ว ถูกไหมอ่ะ นี่คือ Input อันที่ สอง ยกตัวอย่างเช่น อันนี้ สอง ชั้นนะ Input ใส่เข้ามา สอง ห้าร้อยสอง เห็นเนาะคราวนี้ทำไงเอ่ย Input อันนี้เป็น x สอง เข้าไปที่ตัวประมวลผลเรา node ตัวนี้ โอเคเนาะโอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้แปลว่าอะไร แปลว่า equation ตรงนี้ y เท่ากับ wx บวก b มันจะต้องกลายเป็นอะไร มันจะต้องกลายเป็น y เท่ากับ w หนึ่ง x หนึ่งบวก w สอง x สองบวก bias ถ้าวาดเป็นกราฟ ก็ง่ายๆเลย เมื่อกี้ x หนึ่ง y อย่างนี้ถูกไหมแทนที่มันจะเป็น x หนึ่ง y อย่างเดียว มันมี dimension เพิ่มมาเป็น x สองถูกไหมเพราะมันมีสอง factor แล้วไง มันมีตารางเมตรกับจำนวนชั้น เพราะฉะนั้นตารางเมตรก็จะมีความชันของตารางเมตรจำนวนชั้นก็จะมีความชันของจำนวนชั้น หรือว่า weight ของจำนวนชั้น weight ของตารางเมตร คนละอันกัน โอเคไหมนะ มันก็จะเป็นกราฟ อ่ะกราฟเส้นตรงแบบ เป็น contour อย่างนี้เนาะ คราวนี้ อ่ะเดี๋ยวขอขอวาดดีๆแล้วกันเฮียแม่งเละ คราวนี้ยังไงต่อ คราวนี้พอมึงจะ predict สิ่งที่มึงทำคืออะไร มึงรู้แล้ว มีกี่ชั้น อ่ะยกตัวอย่าง สอง ชั้น มึงรู้แล้ว มีกี่ตารางเมตร ห้าร้อย ตารางเมตร มึงก็รู้แล้วไงว่า อ่ะ ตรงเนี้ยกี่ล้าน สามสิบ ล้าน ยกตัวอย่าง เข้าใจไหมถูกไหมการ train คืออะไร การ train ก็คือเอาจำนวนชั้นกับตารางเมตรจำนวนชั้นกับตารางเมตรพร้อมกับราคา มาดูว่าเออ มันต้องจุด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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนาะ แล้วก็พลอตเป็นกราฟขึ้นมา โอเคไหมนี่คือ machine learning นี่คือ machine learning แบบง่าย อ่ะ หลายคน หลายคนบอกว่าพี่ ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนี้ ความเป็นจริงคืออะไร ความเป็นจริงก็คือ อ่ะ เติมให้ฟังนิดนึงนะสำหรับเทคนิคมากๆเลยนะ คือแทนที่มันจะเป็น equation แค่นี้มัน มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า phi แล้วก็วงเล็บทั้งหมด นี่คือสุดๆเลย นี่คือแบบสุดละอ่ะ knowledge มันมีแค่นี้แหละ คืออะไร คือมันเหมือนมึงเคยเรียนเรื่องฟังก์ชันไหม ถ้ามึงไม่เคยเรียนเรื่องฟังก์ชันไปเรียนนะ สองร้อยเก้าสิบ ต่อบทเท่านั้น LINE ID @phuphatutor นะ tie-in เล็กน้อย y เท่ากับ fx y เท่ากับ fx คืออะไร คือฟังก์ชัน y นะ คือยกตัวอย่างเช่น fx เท่ากับ สอง x บวกหนึ่งอ่ะ ยกตัวอย่าง โอเคเนาะ อย่างรวดเร็วนะ แล้วมึงก็แค่แทน x เข้าไป สมมติว่า x เท่ากับสอง f สองก็เท่ากับสองคูณสองบวกหนึ่งถูกไหมอ่ะ เท่ากับห้า เหมือนกัน อันเนี้ยมันก็เป็นฟังก์ชันเหมือนกัน แต่แทนที่มันจะเป็นฟังก์ชัน f เขาให้เป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่า phi แทน โอเคเนาะ แล้วก็เอาค่าตรงเนี้ยใส่เข้าไปใน phi เพื่ออะไรเอ่ย เพื่ออะไรเอ่ย เพื่ออะไร เมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนเราเป็นกราฟเส้นตรงตลอด ถูกไหม แต่ถ้าเรามีฟังก์ชัน phi ตัวนี้ มันจะเป็นกราฟเส้นโค้งก็ได้ฮึบแบบนี้ก็ได้ โอเคไหมนะ เพราะนั้นมันก็จะ predict ได้ตรงแล้วก็ accurate มากขึ้นมางั้นเถอะ สามสิบ ล้านนะ ไม่มีอะไรเลย มันก็แค่เอา value ของค่า x ค่า y นะ มาดูว่ามันได้เท่าไหร่ แล้วก็ใส่ฟังก์ชันที่มันเป็นกราฟโค้งเข้าไปนะ ตัว phi ตัวนี้มันจะมีหลายแบบ โอเคเนาะ กูจะไม่ลงลึกว่ามันจะมีแบบไหนบ้าง แต่นั่นแหละมันคือใส่อีกฟังก์ชัน เหมือนฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งเข้าไป แล้วเพื่อให้มัน predict ได้ตรงมากขึ้น โอเคเนาะ โอเค นี่แหละ machine learning จบแล้ว อ่ะ หลายคนเรียน เอ ไอ Engineer มา มึงยังไม่เข้าใจเรื่อง basic พวกนี้ กูบอกให้นะ อ่ะ นี่คือ Machine Learning คราวนี้ยังไงต่อ กูเข้าเรื่องเลยนะ กูเข้าเรื่อง ChatGPT เลยแล้วกัน เผื่อพวกมึงสงสัยว่า เอ้ย มันจะได้ relate ในชีวิตพวกมึงหน่อย มันมี paper หนึ่งเรียกว่า attention นะ attention paper ที่สำคัญมากๆเนาะมันทำให้ ChatGPT เกิดขึ้นมาก็ว่าได้นะจ๊ะ อ่ะ เรามาดูกันเถอะว่ามันคืออะไร ChatGPT เนี่ย กูหมายถึงการถามตอบแบบแชทบอทก่อนนะ กูไม่ได้พูดถึงเรื่องใส่รูป ใส่วิดีโอ คุย มันมีหลายฟังก์ชันมากตอนนี้ แต่เอา basic function ก่อนก็คือมึงถามเป็นเทคเข้าไป แล้วเขาก็ตอบมึงเป็นเทคนะ เรื่องอื่นกูยังไม่พูดถึงนะ เอาเรื่องนี้ก่อนว่าถ้ามึงถาม ChatGPT เป็นเทคเข้าไป เช่น เอ่อ วันนี้เราอยากจะกินอะไรดี ลอง list มาให้หน่อยสิ อ่ะ มันก็จะ list มาให้เราถูกไหมนั่นแหละ มันตอบยังไง อะไรคือเลขข้างหลังบ้านของมัน อ่ะ เรามาดูนะ basically มันคืออันนี้แหละ แค่เปลี่ยนฟอร์มนิดนิดหน่อย กูถามมึงหน่อย ถ้ากูบอกว่าวัด สาย แล้วให้มึงเติมคำในช่องว่างเนี่ย มึงจะเติมคำว่าอะไร วัดสายอะไร วัดสายตา ถูกไหมมึงรู้ได้ยังไงอ่ะ มึงรู้ได้ยังไง มึงรู้ได้ไงเอ่ยว่ามันต้องเป็นคำว่าตา มึงเดา มึงเดาจากไหนล่ะ มึงดู มึงเดาจากคำว่าวัด แล้วก็ต่อคำว่าสาย แล้วมันจะเป็นคำที่อะไรได้อีกนอกจากวัดสายตา ถูกไหม มันคงไม่บอกวัดสายตุ่ม วัดสายหู ถูกไหมมันเป็นวัดสายตา มึงรู้ได้ยังไง เพราะสมองของมึงประมวลผล อ่ะ เหมือนกัน ChatGPT มันรู้ได้ไงว่ามันเป็นคำว่าตา มันประมวลผลนะ ChatGPT มันทำแค่นี้เลย มันดูจากคำที่มึงใส่เข้าไปให้มัน นี่คือ input ของมึง input ของมึงนะ แล้วมันก็ทายว่าคำถัดไปคืออะไร นี่คือ basic idea นะมึงก็แค่ทายออกมาว่า output เนี่ยคำตอบที่มันจะตอบมึงอ่ะคืออะไรนะ แต่มันไม่ได้มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้มีแค่สองคำแล้วก็แล้วก็ output มาคำหนึ่งวัดสายตานี่มันง่ายถูกไหมมันเป็น paragraph เลยมึงใส่เทคเข้าไปปุ๊บมันต้อง output ออกมาเป็นความน่าจะเป็นที่มากที่สุดของคำตอบนั้นนะออกมาให้มึงนะโอเค คราวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำยังไงนะอ่ะ basic basic เริ่มจาก basic ขออนุญาตลบทิ้งก่อนนะ โอเค อ่ะ มา ดูนะ นี่คือคำว่าวัด นี่คือคำว่าสาย อ่ะ เรามาดูกันเถอะว่า ChatGPT เนี่ย เอาคำว่าตามาจากไหน นะ ก่อนอื่นเลยสิ่งที่มันทำคืออะไรรู้ไหมมันทำให้คำว่าวัดกับคำว่าสายกลายเป็นตัวเลข มันทำให้วัดกับคำว่าสายกลายเป็นตัวเลขตัวหนึ่ง เป็นเวกเตอร์ตัวหนึ่งนะเวกเตอร์คืออะไร ใครยังไม่เคยเรียนม ห้า เทอมหนึ่งนะสองร้อยเก้าสิบต่อบทเท่านั้น LINE ID แอท phuphatutor ไปเรียนซะ โอเคเนาะ อ่ะ tie-in อีกแล้วเล็กน้อย วัดสายคืออะไรเอ่ย วัดเนี่ยมันอาจจะเป็นเวกเตอร์ลบหนึ่งสอง สายอาจจะเป็นเวกเตอร์ลบสามห้าแต่ความจริงมันมีหลาย dimension มากกว่านี้นะ มันจะเป็นลบสามห้ายาวยาวยาวนะ แต่กูย่อให้พวกมึงเฉยๆ โอเคเนาะ โอเค ซึ่งถ้ามึงดูนะ มึงดูจากยกตัวอย่างอันนี้ นี่คือ x y x อ่าอย่าเรียกว่า x y แล้วกันนะเดี๋ยวมันจะงงกับ input output เอาเป็นว่านี่คือเวกเตอร์วัด และนี่เวกเตอร์สาย โอเคเนาะ อ่ะ นี่คือคำว่าวัด แล้วนี่คือคำว่าสายกูยกตัวอย่าง เวกเตอร์คืออะไร คือ magnitude กับ direction ถูกไหมมันต้องมีทั้งปริมาณแล้วก็ทิศทาง โอเคเนาะ อ่ะ ดู สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันเอา input วัดกับสายนะส่งไปให้ node เหมือนเมื่อก่อนเป๊ะ เหมือนเมื่อก่อนเป๊ะเลย แต่แทนที่มันจะมี node อันเดียว มันมี node หลายอัน คืออะไรเอ่ย อ่า คืออะไรเอ่ย คือมันเหมือน node อันแรกเลย node อันแรกทำหน้าที่เหมือนเดิมเลยนะ y เท่ากับ phi โอเมก้าหนึ่ง x หนึ่งบวกโอเมก้าสอง x สองบวกกับ b โอเคไหมอ่ะ เหมือนกัน node ที่ สอง ก็เหมือนกัน input จาก x หนึ่งเป็นสีแดงดีกว่า input จาก x หนึ่ง input จาก x สอง วิ่งเข้า node สอง แล้วก็ออกมาเป็น y นะ เหมือนกันเลย y สอง เท่ากับ phi โอเมก้าหนึ่ง x หนึ่งบวกโอเมก้าสอง x สองบวก bias b อ่ะ หลายคนบอก เฮ้ยพี่ มันเหมือนกันนี่หว่า มันไม่เหมือนกันนะ weight อันนี้ อันนี้ กับอันนี้ อันนี้คนละอันกันนะ มันคนละ node นะ การ train เนี่ย เดี๋ยวมึงต้อง มึงไป train เอ ไอ คืออะไร คือมึงรู้ว่า weight แต่ละอันคืออะไร weight แต่ละอันคืออะไร คนละอันกันนะ node หนึ่งกับ node สองคนละอันกัน โอเคเนาะ อ่ะ แล้วไงต่อ ทำไมมันต้องมี สอง อัน ทำไมมึงต้องเอาเข้าไป สอง node เพราะอะไรรู้ไหมอ่ะ ดูวัด อันนี้คือคำว่าวัดนะ การที่เราประมวลผลจากตรงเนี้ยคือเขาก็จะมาดูว่าวัดเนี่ยนะเป็นวัดแบบไหน <laughs> คืออะไรเอ่ย ยกตัวอย่างเช่น x หนึ่ง เข้าไปเนี่ยคือคำว่าวัดถูกไหมตอนนี้เป็นเวกเตอร์แล้วนะ เป็นตัวเลขลบหนึ่งสอง มันเอา x สองเข้ามาด้วย ซึ่งคำว่าสายนะเข้ามาประมวลผลด้วยกันก็คือเอามาบวกกันในกราฟสมการเส้นตรงถูกไหมกลายเป็นตัวเวกเตอร์ตัวใหม่ขึ้นมานะเป็น y ตัวใหม่ขึ้นมา คราวนี้ดูนะ อันนี้อาจจะเป็นคำว่าวัดอ่ะมันจะเอา information ออกมาจาก node เนี้ยเป็น information ที่บอกว่าคำว่าวัดอันเนี้ยยกตัวอย่างมันต้องเป็น verb นะ มันไม่ใช่เป็นวัดเหมือนวัดพระ เพราะว่าถ้าวัดที่มันเป็น noun เป็นคำนามเนี่ย มันจะไม่ตามด้วยคำว่าสายอ่ะกูยกตัวอย่างนะ node อันเนี้ยมันจะบอกว่าเออ มันต้องเป็น verb output ออกมาเป็นเวกเตอร์ตัวนี้ที่บอกว่าคำว่าวัดเป็น verb โอเคไหมโอเค อ่ะ คราวนี้มาดูคำว่าสาย สายเนี่ย มันเข้ามาที่ node นี้ถูกไหมมันต้องเอาความ มันต้องบอกว่า เออ ตัวก่อนคำว่าสายเนี่ย ก่อนจะเจอคำว่าสาย มันมีคำว่าวัดนะ เอามารวมกันปุ๊บ อ่ะ ข้างหน้าเป็นวัด ตามด้วยคำว่าสาย เพราะฉะนั้นสายต้องเป็นอะไร สายอาจจะต้องเป็น เหมือนจะต้องเป็น noun ไหมเพราะว่าคำว่าวัดเป็น verb ไปแล้ว เป็นคำนามไปแล้ว อ่ะ มันก็จะมีเวกเตอร์ขีดออกมาว่า บอกว่ามันเป็น noun เห็นไหมแล้วมันก็จะมี node อย่างเงี้ย หลายๆ layer นี่คือหนึ่ง layer มันก็ไปต่อสอง layer สาม layer สี่ layer ห้า layer มันก็จะเป็น node นี้ต่อไป ต่อไปนะ แล้วก็มันก็จะเข้าทั้งสองฝั่งนี้ เห็นไหม y หนึ่ง y สอง เข้าไปทั้งสองฝั่ง ไปเรื่อยไปเรื่อยเขาเรียกว่า attention feed forward attention feed forward โอเคเนาะอ่ะแต่มึงไม่ต้องไปสนใจคำที่อะไรพวกนั้นหรอก แต่นั่นแหละ มันก็จะเป็นเวกเตอร์ต่อไปเรื่อยที่จะบอกคำว่าวัดว่าวัดเนี่ยมันคืออะไร วัดสายตา วัดสายตานะมันก็จะบอกว่าคำว่าสายเนี่ยมันมาจากไหน มันก็จะบอกว่าเออวัดเนี่ยมันเป็นคำที่ไม่หยาบนะ วัดมันเป็นคำที่มันจะบอก character ของคำว่าวัดอันเนี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ บอก character ของคำว่าสายตรงเนี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกลายเป็นเวกเตอร์ที่ยาวมากๆ แล้วก็เป็นเวกเตอร์ที่มีความรู้เกี่ยวกับคำว่าสายคำว่าวัดเนี่ยยาวมากๆ อ่ะแล้วไงต่อ คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนที่มัน output ออกมานะตอนที่มัน output ออกมามีอยู่สาม node เนาะมันเรียกว่า node นะกลมๆพวกเนี้ยคือมันก็จะ input เข้าไปอย่างนี้ โอเคเนาะก็คือ information ทุกอย่างก็จะถูกเข้ามา output อะไรเอ่ย สิ่งที่มันออกมาคืออะไร คือคำว่าวัด คือคำว่าสาย แล้วสุดท้ายมันใช้ information ทุกอย่างที่มันได้เรียนรู้มา จากคำว่าวัด จากคำว่าสาย predict นะเดาว่าคำสุดท้ายที่ตามมาคือคำว่าตา นั่นแหละ นี่แหละ มันเหมือนกับที่สมองเราคิดอะมึงรู้ได้ไงว่าตา ถ้ามึงมา break down จริงๆแล้วมึงอะเคยได้ยินคำว่าวัด ถ้าวัดเดี่ยวๆ มันก็เป็นแค่วัด ถูกไหมแต่ว่าวัดมันตามมาด้วยคำว่าสาย ตามตามมาด้วยคำว่าสาย สายเป็นอะไร สาย ความจริงสายมันแปลว่าแบบเลดก็ได้นะ แต่ว่ามันคู่มาหลังคำว่าวัด มันต้องเป็นวัดสายตา โอเคไหมเหมือนกัน มันเรียนรู้เหมือนที่เราเรียนรู้นั่นแหละ อ่ะ machine มันเรียนรู้เหมือนที่เราเรียนรู้นั่นแหละ มันแค่เปลี่ยนให้มันเป็น vector form นะ vector form ก็คือเป็นเลขนะแล้วทุกอย่างคำนวณทุกอย่างการคำนวณไม่มีอะไรยาก มันเป็นแค่การคำนวณแบบนี้ มันเป็นแค่การคำนวณด้วยบวกกับคูณนะ ถ้ามันเป็นเวกเตอร์มันก็แค่คูณคูณด้วยเวกเตอร์ โอเคไหมหรือว่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า dot product อ่ะเขาเรียกว่า dot product นั่นแหละ อ่ะ นั่นแหละ แค่นี้เอง เพราะฉะนั้นเอาตรงๆก็คือ machine learning หรือว่า ChatGPT เอ ไอ มันเป็น basic math อ่ะมันเป็น basic math ที่เอามาต่อกันต่อกันต่อกันเรื่อยๆ อ่ะ แต่อันนี้คือพื้นฐานและหลักการ โอเคไหมถ้าเกิดว่ามึง advance ไปกว่านี้ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ advance ไปกว่านี้ กูก็ออกมาพูดได้นะ กูเอามาสอนได้นะ มึงก็คอมเมนต์มาแล้วกันอ่ะมันจะมีคล้ายๆกับเลขที่ advance ไปกว่านี้แต่ไม่ใช่สำหรับทุกคนที่จะเข้าใจนะเพราะว่าบางคนมีพื้นฐานเลขที่ไม่ดี แต่ถ้ามึงอยากมีพื้นฐานเลขที่ดีนะ สองร้อยเก้าสิบ ต่อบทเท่านั้นมา add ไลน์ทักมาเลย อ่ะ นั่นแหละ ประเด็นก็คือนี่คือพื้นฐานของการทำงานของ ChatGPT นะ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปดีๆลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ring the bell ไว้ช่อง Mister Phoops ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ใครอยากเรียนเลขกับกู สองร้อยเก้าสิบ ต่อบทเท่านั้น ใครอยากเรียน IELTS กับกู เก้าร้อยเก้าสิบ ต่อบทเท่านั้น ทักมาไอ้เหี้ย save เก็บไว้ด้วย มึงจะได้ไม่ตกเทรนด์ กดติดตามกูด้วย